ฮัลโหลสบายดี
โดยสบายดีน้อง จังได๋อัน
โดยโดย
คือคือว่าบุญบุญเฮ็ดบุญนำแม่บ่
โดยโดยตอนนี้ก็เฮ็ดอยู่เดี๋ยวเปิดกล้องให้เบิ่ง
โอ้
ลาบปลาโฮกแกงต้มมื้อนี้
โอ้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 มื้อนี้ห่อข้าวต้ม
โดย
โอ้กำลังลาบปลา
มานี่แหละ โดย
<laughs> เออคือ น้องน้องน้องว่าจังใดก็เมื่อวานนี่คือว่าเขาบ่จิตบ่หยังใช่บ่หรือให้อ้ายบอกเบิดคนบ่หรือแบบใด
แม่นบอกทีมงานนั่นแหละโดยบอกเบิดทุกคนนั่นแหละ
อืมอืมอืม โดยโดยจังซั่นแหละอ้ายสิได้บอกเพิ่นนะเพราะว่าขับรถมามันบ่มีสัญญาณจากน้องแต่เว้าจังคือว่าบุญบุญว่ะ
โดยโดย
อ่ามื้อมื้ออื่นบ่มื้ออื่นบ่
มื้ออื่นตั้งกองบุญมื้ออื่น
อืมมื้อฮื้อน่ะแม่นตักบาตรเนาะ
บ่ไว้ตักบาตรแล้วเลยเพราะว่าเอาลงโบสถ์เด้
ฮัลโหลโดย โดยสบายดีน้อง
โหล สบายดี
โดยอ่าเว้าเว้าหยังก็อ่าพอเมื่อวานนี่ อ่าเพราะหันมันบ่มีสัญญาณก็มันนี่นะอ่าเว้าเว้าหยังก็คือว่าบุญบุญ
เฮ็ดบุญนำ แม่จ้ะ บุญนำแม่เจ้า เอาเอาไปให้อีได้
โดยโดยเอาเอาเอามาให้น้องแต่เอามาให้น้องแต่ด้วยหั่น ว่าขับรถไถลงมามันบ่มีสัญญาณจ้ะ
นางแต่ เอา โอ้ยพ่อบอกป้อง ฮัลโหลสบายดี
โดยสบายดีน้อง จังได๋อัน
โดยโดย
คือคือว่าบุญบุญเฮ็ดบุญนำแม่บ่
โดยโดยตอนนี้ก็เฮ็ดอยู่เดี๋ยวเปิดกล้องให้เบิ่ง
โอ้
ลาบปลาโฮกแกงต้มมื้อนี้
โอ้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 มื้อนี้ห่อข้าวต้ม
โดย
โอ้กำลังลาบปลา
มานี่แหละ โดย
<laughs> เออคือ น้องน้องน้องว่าจังใดก็เมื่อวานนี่คือว่าเขาบ่จิตบ่หยังใช่บ่หรือให้อ้ายบอกเบิดคนบ่หรือแบบใด
แม่นบอกทีมงานนั่นแหละโดยบอกเบิดทุกคนนั่นแหละ
อืมอืมอืม โดยโดยจังซั่นแหละอ้ายสิได้บอกเพิ่นนะเพราะว่าขับรถมามันบ่มีสัญญาณจากน้องแต่เว้าจังคือว่าบุญบุญว่ะ
โดยโดย
อ่ามื้อมื้ออื่นบ่มื้ออื่นบ่
มื้ออื่นตั้งกองบุญมื้ออื่น
อืมมื้อฮื้อน่ะแม่นตักบาตรเนาะ
บ่ไว้ตักบาตรแล้วเลย เพราะว่าเอาลงโบสถ์เด้
โอ้อยู่อยู่อยู่พุ่นแหละเพิ่นเพิ่นบ่ได้ตักบาตร
โดย
พอแล้วก็ตั้งกองบุญแล้วก็เฮ็ดวิธีวิธีทำพิธีอย่างแล้วแล้วก็แม่นจบเนาะ
โดยโดย
เอออ่ามื้อนี้มื้อห่อข้าวต้มมื้อนี้
โดย
โดยโดยน้อง อ่านี่กันยังมาแก้พื้นอยู่ก็มื้อนี้
อ่า
อ่า มื้ออื่นพุ่นแหละฉันอ้ายสิได้ไปเด้อ
โดยโดยอย่าลืมบอกเด้อ
โดยโดยอันเขาอ้ายเพิ่นได้อันน้องแชทบอกแล้ว
โดยบ่เตียงน้องแชทบอกแล้ว
โดยโดยยังยังแต่เขาทีมงานอ้ายเนาะอะไรก็ได้
โอ้ยคันบ่มีเพชรสาวบุญได้น้องกะ
โอ้สาบุญบะ
เบายัง ก็ยังบ่ได้เบาจันน้องก็ยังบ่ได้
อ๋อโดยโดยเดี๋ยวสิ เอ่อน้องน้องก็ฝากบอกน้ำเบาเตียงให้ได้ข่าวให้ทั้งนั้น
โดยโดย
อ่าอ่าอ่าฝากบอกทั้งเบาเตียงข่าวให้เด้อ
โดยโดย
เอาโอเคจะน้องเฮ็ดเวียกซะ
โดยโดย
โดยโดยโดยอ่ะโอเค เอาพี่น้องเลย พอดีว่า น้องแต่เนาะอ่าโทรมาอ่า เรื่องบุญแม่น้องเพิ่นพี่น้องเนาะพระตาก็ลงมาแก้พื้นพี่น้องเลย อ่า เห็นน้องแต่ว่าอยู่เมื่อวานนี่คือว่าบุญบุญว่าซั่นพระตาบัดเอ้าเนาะขับรถไถอยู่พี่น้องบ่มีสัญญาณ อ่าลงมาเบิ่งว่าถามน้องเพิ่นใหม่ก่อน อ่ากามื้ออื่นเด้อท่านพี่น้องเด้อเป็นมื้อบุญ แจกข้าวเนาะทางบ้านบ่าวต้าเรือทางฝั่งลาวเอิ้นบุญแจกข้าว บุญแจกข้าวน้ำแม่น้องแต่พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากร่วม หมู่ร่วมทานเนาะแม่นมื้ออื่นพี่น้องเนาะอ่าสิไป ว่ามื้อนี้นะเพิ่นก็เป็นมื้อห่างหากาเกียมมื้อห่อข้าวต้มพี่น้องเนาะ มื้อห่อข้าวต้มข้าวตาก มื้ออื่นแม่นมื้อบุญมื้อแท้ว่าซั่น เอาจังใดทางบ่าวต้าเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเนาะ การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเลย นี่ก็ อ่า สวยๆนี่แหละเนาะอ่าลงมาเอาพื้นพี่น้องเลย เก็บอ่าหางได้สองสามกอง ยังอีกกองนี่แต่ว่าอีก อีกประมาณสอง อีกประมาณรถสองรถพุ่นนะพี่น้องเนาะถ้าว่าใช่ก็คักแน่ก็อีกประมาณรถหนึ่ง จากนั้นก็จักซีเมนจักยังไรยังหน่อยบ่ตายังไม่เลาะเบิ่งพี่น้องเนาะ อ่า อ่าสิเบิดอยู่ เก็บเมื่อไว้เผาถ่านพี่น้องเลยเนาะเก็บเมื่อไว้เผาถ่าน แหละมัน อันนี้แล้วก็จังสีเผาพอได้ พอได้ดังอ่าซื้อเขาเจ้าก็โอ้ยพี่น้องเนาะสอบสาวสามสิบผู้ได้สอบปูนสอบสามสิบห้าห้าสี่สิบสอบ อ่ายืดน้อยๆนั่นสอบเสาห้าพี่น้องเนาะสอบเสาห้าสอบเสาเจ็ดแล้วแต่ผู้ขาย กาบุติเพิ่นพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้ทานสอบหนึ่งก็บ่แม่นง่ายได้ ลงหน้ามุมหน้าเมา <laughs> อ่าเปื้อนเนาะ นี่แหละเพิ่นเอิ้นธุรกิจดำ <laughs> ธุรกิจดำและทานพี่น้องเนาะ ป้าจะเดียวบอต้าก็สิ อ่าเอาพื้นนี่ขึ้นก่อนป้าไม้นี่คือมัน กดมาเลี้ยวงามแท้พี่น้องเนาะนี่ โอ้พี่น้องเนาะ เกี่ยวกอดพันกันงามแท้น อืม คักกันเลย ไม่กันเท่าด้วยนี่ อ่าคอนกเขาเนาะตะกี้ คนเฒ่าเพิ่นเห็นไหม เกลือเกี่ยวเกลืออย่างนี้โอ้ยเฮ็ดคอนกเขาไว้ซั่น <laughs> อ่ะมีแต่ว่ามื้ออื่นพุ่นแหละเด้อน้องแต่เด้อเนาะ จะได้ไปอ่าหมู่น้ำเพิ่นโยพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ทางบ่าวตาเองก็สิขนพื้นขนหยังก่อน อ่า ก็คือสิบ่ได้ออกไปทางนั้นดอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นพุ่นแหละเพราะว่ามื้อนี้ยังบ่แม่นมื้อบุญเนาะอ่ามื้ออื่นมื้อบุญว่าซั่นอยู่บ้านพีนก็มีได้พี่น้องเนาะมื้ออื่นนี่ มีบุญคือกันอยู่บ้านพีนก็ได้ เอามีแต่ว่าผู้ใดอยากร่วมหมู่ร่วมทานกับมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่างานบุญ อ่านำแม่น้องแต่เนาะแล้วก็บอกทางบ่จิตบ่แซนทีมงานเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าทาง ไอ้เตียงน้องแต่ก็อ่าข่าวแล้วเนาะไอ้เตียงเราก็น่าจะบอกทางทีมงานนี่ดอกพี่น้องเลย น้องแต่เพิ่น มาเฮ็ดบุญนำแม่พี่น้องเนาะไปถ้าเดียวบ่ต้าก็สิคนพื้นขึ้นก่อนพี่น้องเลย อ่าโทเนาะอ่าสิช่วยมาแล้วมันอยากเข้าอยากน้ำแล้วจักหน่อยนี่ อ่าไม่กันสั้นก็บ่ได้มาดอกเนาะขาตั้งกอกตั้งกล้องกะ อ่าจับขึ้นรถพี่น้องเลย กะ คือว่าแหละอ่ามันก็บ่มีไม้ใหญ่พี่น้องเนาะมันบ่มีไม้ใหญ่ อ่าเผาถ่านก็พอได้ซ้ำนี่แหละบ่ตาว่ะ มันต้องไม้ ไม้ใหญ่มันจังนานเบิดเผาถ่านเผาหยังก็ได้ไม้น้อยนี่มัน มันจอยพี่น้องเนาะจอยมันเบิดไว <laughs> อ่า เบิดปะกล้องไว้ก่อนพี่น้องเนาะ อ่าปะไว้นี่ละ โอ้ยมีแต่น้ำพี่น้องเนาะน้ำติ้ว หกอีก แต่ว่าเผา ถ่านนี่ข้าวเดียวพี่น้องเนี่ย โอ้ยติดไว้เป็นอย่างแหละหมด บ่เกิน บ่เกินคืนนึงก็แล้วพี่น้องเนาะอันไหม้น้อยๆพี่ ไหม้บ่ว่าไปก็ได้อัดเลย ว่าแน่เพื่อที่จะทานสอบหนึง เพิ่นขายแพงกับบุติเพิ่นละพี่น้องเนาะ บ่ตากะ แต่ก่อนก็เคย เอาท่านขายอยู่ได้กับเขาทาพอแล้ว แต่เขา อยู่ แต่เขาเฮียนอยู่บ้านพีนพี่น้องเนาะ เลิกโรงเรียนมาแต่ละมื้อก็เล่น เผาท่านเผายางขาย มื้อนี้ บ่ได้สุเฮ็ดแล้วพี่น้องเนาะเนื่องจากไม่ ไม่นี่แหละ ไม่ในโคกในป่าเบิดละพอตะกี้ก็ซื้อละ รถหนึ่งสามสิบหรือว่ารถหนึ่งห้าสิบพัน กันกับเขาแม่ตู้ อุตส่าห์แล้วพี่น้องเพิ่นก็ซื้อเอาเป็นล้อเป็นรถเขาน้องถอกน้องทง น้ำที่มานี่เก้อพานาเนาะ นี่ น้ำตัวดีเลย น้ำที่มัน แต่พ่อเพิ่นเอิ้นน้ำที่มัน เจ็บ วานนี่ก็ลงมาแก่เอากับแม่น้องมินนี่เพิ่นเนาะมื้อนี้บ่ได้มามื้อนี้ ได้แล้วพี่น้องเนาะนี่ก็ อ่า อันนี้มันเป็นไม้น้อยพี่น้องเลย เป็นไม้บ่ใหญ่ ไม้ใหญ่ ลำเดียวเนาะ แล้วสิเอาจักรติงมาตัดให้พอพอเพิ่นแปลงจักรติงใหม่ก่อน น้ำนี่ก็จงไว้ไว้เห็ดละหัวละแค่ไว้ปัญญามันใหญ่ เดี๋ยวไว้บักลงตาลอีกเนาะลงทานลงเตาอีก ปลาพี่น้องเนาะ โอ้โอ้โอ้หมดได้ท่อบัดนี้เออ เออ มาหากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเนาะ มาแต่เช้ามาตากัน เพื่อเก็บพื้นเก็บหลัวขึ้นรถขึ้นล่างพี่น้องเลย มันก็มันห่าวๆแล้วก็ จังคอย ไล่จูดมันพี่น้องเนาะเดี๋ยว พอเพิ่นหาวแล้วเพิ่นก็สิคุลงเองเพิ่นดอกน้ำมันนี่ ว่าโอ้ยเนาะ ได้เงินให้เพิ่นเถิกให้เพิ่นไทยให้ หวานเข้าใส่อีกพี่น้องเนาะ หวานเข้าใส่แล้วก็ ปีต่อมาก็ป้าไว้เฮ็ดเดินให้ยังโอ้ยแปลนคักปานยังแล้วพี่น้อง นี่ก็ได้ไอ้หนวดเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะอ่า จ้างทางให้ท่านก็โอ้ยยังหกก็คืออยู่แหละ แง้มหน้าเบือหลังแหละพี่น้อง กระท่อมน้อยเพิ่นนี่บ่มามั่งเอาเลยบ่อันอันนี้เนาะ อ่าแพยาง มื้อนี้ถือว่าอากาศบ่หนาวแห้งปานใดพี่น้องเนาะแต่เก่าโอ้หนาวแห้งแต่เก่านี่ มื้อนี้บ่หนาวปานใดมื้อนี้ธรรมดาธรรมดา อ่า น้องเนาะ เอาพื้นลงตะลดเป็นที่เรียบร้อย นี่แหละพี่น้องเนาะเตาอบบ่อตา แต่ว่ามันต้องได้ ลื้อไม้พี่น้องเนาะ อืมโบมีงูมาถ่ายคาบใช่นี่อีกพี่น้องงูอย่างนี้เนาะนั่นนะคาบงูนั่นนะ มันบื้อถูสองสามคาบนะ โอ้มีหลายตัวเลยพี่น้อง อาจจะเป็นงูงูป่าพี่น้องเนาะ สำรวจมาก่อนพี่น้องเนาะ จะเป็นคาบงูป่า อืมแมนอยู่ นี่ งูป่าหรือว่างูน้ำนะพี่น้องเนาะ น้ำโอ้ยปากมือผมถลอกปอกเปลือกบ่ละ หนึ่งโตสองโตสามโตพี่น้องเนาะ ป้อมันมาลีเฮ็ด อยู่นี่สามโต นี่ก็ยังใช้ได้อยู่พี่น้องมีแต่นี่อ่า ถากตัวนี้ออกไหม นี่ เอาสั้นตัวนี้มันออกไหมเพราะว่าถ้าเขาจิโพทับเลยก็ได้อยู่แต่ว่าถ้ามันหนาเกินไปก็มันเฮ็ดให้เตาเขานี่ นานมอดพี่น้องเนาะ มันเฮ็ดให้เตานานมอดว่ามันโค้งเด้ มันมันมันโค้งมันเก็บ นะฮะเวลาเขาเอาน้ำห่มน้ำรูปน้ำหยังก็มันนานเย็นทีนะ นี่มันเย็นไว พื้นก็ได้ลายแต่แบบพี่น้องเนาะ แต่ว่าเสียที่แต่มีแต่ไม่น้อย แต่คือไม่ใหญ่นี่โอ้ยพี่น้อง สบาย ไม่น้อยอันนี้สวนทำแม่เพิ่น อืม สิมาปลูกหมักพริกเนาะปลูกหมักพริกปลูกผัก พอได้เก็บ พอได้เก็บกิน หากลังแล้วเขาแล้วน้ำพี่น้องหากลังมีเวลา ก่อนก็บ่มีเวลาเฮ็ดแล้วก็ได้ น้องก็สิไปไทยแล้วพี่น้องเนาะหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ เพิ่นก็เฮ็ดบัตรแล้วเนาะ น้องลาบาวต้า อ่า เพิ่นก็สิไปแถวมุกนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปเก็บมะเขือเนาะไปเฮ็ดงานเก็บมะเขือ อยู่แถวมุกดาหารอยู่แถวอำเภอธาตุบ่บ่ต้าก็บ่จักเนาะเพราะว่าสิลงไปกับเอื้อยแหละ อ่าไปไปกับ เมียของพี่อ้ายเนาะผู้ที่เรา จอยๆแหละพี่น้องเอ้ยนั่นก็พอได้เงินต่อหืดต่อยานั่นก็ได้ ว่า อ่า อย่างใดอันเอื้อยอีกผู้หนึงก็อยู่แถว อยู่แถวรังสิตนี่แหละพี่น้องเนาะอีกผู้หนึงก็อยู่บางแสน อ่าหลายคน แยกย้ายกันไปแต่ก่อนนั้น ผู้อ้วนนั่นก็อยู่ อ่าอยู่แถวพระรามเก้าบ่พระนางเก้านี่แหละพี่น้องเนาะ <laughs> พระตาไปอยู่ตอนนั้นนะอยู่แถว อืมอยู่แถว สี่แยกแครายพี่น้องเนาะอยู่แถวนั้นโอ้ยรถนี่ติดติดแถวนั้น รถติดขนาดเนาะสี่แยกแคราย ติวานุนพี่น้องเอ้ย ซอยสิบสี่ติวานุน นี่ ของบาเวียดเนาะหน่วยนะ โอ้ จากแล้วเขาแล้วน้ำกับสิพาการเผาอย่างเยอะ ของบาเวียดเพิ่นพี่น้องเนาะ หน้าบาเวียดกับหน้าบาต้าใกล้กันพี่น้องเนาะเพราะว่าพี่น้องเดียวกัน มูลหน้านี่แบ่งออกอันเดียวกันพี่น้องเนาะ <laughs> หน้าบาเวียดหน้าบาจิตบากำกระดำเพิ่นทางนั้น บาต้าอยู่กลาง ไปจ้ะพี่น้องเนาะแต่เมื่อหากินข้าวกินน้ำก่อนบาต้าเองก็ได้ หิวแล้วพี่น้องเลย มื้อหนามื้อมันบ่หนาวก่อนจังสิมาลิ้นขี้ตม หนาวๆที่ว่าลิ้นขี้ตมก็ขี้คาดแล้วพี่น้อง <laughs> จะได้เหยียบขี้ตมโพะเตาไหม นี่ก็ยังได้อยู่นี่พี่น้องเนาะเอาจักสอบ อ่ามันสอบอย่างนั้นก็ เอาลงเพื่อพวกพื้นใหญ่ ว่าถ้าเอาลงใหญ่ๆที่รถมันแตกได้พี่น้องเนาะ เตาเขาน่ะมันแตก แล้วก็ไม่ไม่แดง ไม่แดงว่าแล้วทานเพื่อนนี่ แตกโคบแล้วไปดังกันเนาะ นั่นก็พากันแก่เข้าขึ้นเหล่าพี่น้องเนาะ ไปจ้ะพี่น้อง ก็ ขอขอบมกขอบใจเนาะ เอฟ ซี เบิดสุขูสุคนพี่น้องเลยที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะ นี่ก็คือว่าแนะคือบอต้าว่าแหละเรื่อง บุญเรื่องศีลเนาะอ่าแม่น้องแต่ก็แม่นมื้ออื่นพี่น้องเลยเนาะบอต้าก็ได้ แชทบอกทางทีมงานแล้วแหละเนาะ ก็ อยู่ทางบ้านน้องแต่นี่แม่นบ่ได้ตักบาตรพี่น้องเลย เพราะว่าเพิ่นอันจังใดเพิ่นลงโบสถ์ลงหยังนี่แหละเพิ่นศาสนาพระเยซูบ่เนาะอ่าหรือว่าศาสนาคริสต์นี่จัก เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตักบาตรเด้ อ่า อ่าจบพิธีอย่างเรียบร้อยก็แม่นถือว่าจบเพิ่นว่าเนาะ อ่าแต่ว่าทางบ้านบ่าวต้านี่ห้วย อ่าพูดละอ่าเลิก กองบุญปึ๊บแล้วก็ใส่บาตรพี่น้องเนาะ ใส่บาตรตอนเช้าแล้วก็จบพี่น้องเนาะมั่งตูบมั่งพาม มั่งเต็น ก็ถ้ารอรุ่นเบิ่งพี่น้องเนาะว่าทางนั้นเพิ่นสิ เฮ็ดคือกันบ่แต่ทางบ้านบ่าวต้านี่โอ้ยเนาะมีตู้มาครบมางาน มีคนมาขายปานงานวัดพู้นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าอยู่ทางบ้านพีนบัดนี้ทางบ้านพีนนี่ก็บ่ค่อย บ่ค่อยมีตู้นะพี่น้องเนาะเพิ่นสิเฮ็ดแบบ เรียบง่ายแบบ สบายพี่น้องเนาะอ่า ก็คือว่าและอ่าแล้วแต่ อ่าแต่ละบ้านบ่คือกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางบ้านบ่าวต้านี่เนาะในการเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนี่แม่น คือคลื่นอะไรนะอ่าคือคลื่นมีคนมาค้ามาขาย มีพอดละวงพี่น้องเนาะมีพอดละวงอย่าง อ่าเฮฮานะพี่น้อง อ่าบัดบันพีนเนาะบ่าวต้าเห็นหลายๆหม่องก็มีแต่ กินข้าวปุ้นพี่น้องเนาะแล้วก็ตอนเช้ามาก็ใส่บาตรตอนคืนมาก็ครบงาน กองบุญเล็กๆน้อยๆแหละพี่น้องเนาะมีแต่ญาติพี่น้องแล้วก็ นอนเผากองบุญว่าอะไรก็ได้ อยู่ทางพี่นี่โว้ยพี่น้องเนาะเปิดตู้พ่อนเซลสะแหละ อ่ะแต่ว่าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่แต่ละบ้านเนาะอ่าแล้วก็ความเชื่อ แต่ละคนบ่คือกันพี่น้องเอ้ย ว่าบางคนก็ เฮ็ดบุญเนาะเฮาบ่ต้องจำเป็นแบบว่าเอาตู้เอาหยังมาเปิดมาพอดมา หยังดอกซั่น กินเหล้าเมาแอแอนมันก็บ่ได้บุญเนาะ นี่คือบางบ้านเพิ่นว่าจังซั่นพี่น้องเอ้ย แต่ตามแต่ตามความคิดว่าซ่าก็ว่าเอาแบบเรียบง่ายแหละพี่น้องเนาะมันมันคือสิสบายกว่า โดยโดยที่บ่ต้องล้มงัวล้มควายนะ แล้วก็บ่ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพี่น้องเนาะมีแต่กินข้าวปุ้นแล้วก็ อ่า จังใดกินข้าวกินน้ำลาบปูลาบปลาไปสินะ บ่าวต้าว่ามันเรียบง่ายดีเนาะ แล้วก็เฮาผู้ผู้อยู่ผู้เผากองบุญกองหยังก็บ่เมื่อยบ่หิวอยู่หิวนอนพี่น้องเอ้ย ได้รับได้นอนเนาะอ่าตื่นเช้ามาก็ได้ เตรียมใส่บาตรหยาดน้ำแบบ อ่าหน้าชื่นหน้าใสนะแบบบ่เฮาอยู่เงานอนเนาะ แต่ว่าถ้าครบทางนั้นแบบเต้นบลึมทึมท่ามนี่ เงานอนบ่ตาว่าแต่ว่าฮีตคองประเพณีแต่ละบ้านมันบ่คือกันพี่น้องเนาะเอาแล้วแต่ผู้สะดวกสบายนี่ก็ถ้ารอรุ่นเบิ่งว่าทาง อ่างานบุญแม่น้องแต่เนาะอ่าทางบ้านทางเฮือนน้องแต่ ทางฮีตคองประเพณีทางนั้นเพิ่นสิเฮ็ดจังใดพี่น้องเอ้ยถ้ารอรุ่นรอชมเบิ่งนำกันมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อเอาถ้าคลิปนี้ก็ขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย